และล่าสุดประเทศไทยเขาบอกก็ถูกจัดอันดับ ให้เป็นสุดยอดจุดหมายปลายทางยอดนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย เขาบอกว่ามาจากสื่อคือ BBC News Research นะครับ สื่อ BBC เนี่ยเป็นสื่อของอังกฤษนะครับ เรียกว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยล่ะนะครับ เขาก็ไปสำรวจความคิดเห็นของคนที่ติดตามข่าวสารของ BBC เนี่ยแหละครับหมื่นกว่าคนเลยนะครับ และ เขาก็พาดหัวแบบนี้เลยเนี่ยผมไปเอาข้อความเข้ามาเลย นะครับ ให้เห็นว่านี่เป็นข่าวสารที่มาจากสื่อของต่างประเทศเลย บอก Thailand is most popular destination in Southeast Asia Thailand เนี่ยคือจุดหมายปลายทางที่เป็นที่นิยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ for travelers นะครับ from North America and Europe สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากอเมริกาเหนือและยุโรปนี่ โอ้โห ใช้คำนี้เลย เขาบอกงี้เลย นี่เป็นข้อความของเขาเลยนะ Thailand is seen as a country for romance, healing and escape. Thailand นี่ก็คือว่ามีภาพที่เป็นประเทศที่แบบโรแมนติก คู่รักเหมาะกับการมาเที่ยว หรือจะมาเพื่อสุขภาพมานะครับ พักผ่อนก็ได้ และต้องการที่แบบจะหนีจากความจำเจเรื่องการทำงานอยากจะปลดปล่อยมาประเทศไทย ครบเลย โอ้โห นี่ <laughs> สุดยอดทั้ง romance ทั้ง healing ทั้ง escape นี่คือคำจำกัดความเลย จากสื่อต่างประเทศนะ BBC News ครับนี่เขาไปสำรวจความคิดเห็นนะครับ ของกลุ่มคนที่ติดตามสื่อของเขาเนี่ยนะฮะประมาณหมื่นกว่าคน นะครับว่ากลุ่มคนที่มาจากอเมริกาเหนือและยุโรปนะครับ เวลาที่ค้นหาแหล่งท่องเที่ยวใน Southeast Asia เนี่ยปรากฏว่าเขา search หาคำในประเทศไทยมากที่สุด ประเทศไทยเรานิยมที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีอยู่ 10 ประเทศนะครับ นอกจากนี้ คนในยุโรปและอเมริกาเหนือที่ตั้งใจ ว่าจะมาเที่ยว นะครับใน Southeast Asia เนี่ยปรากฏว่า 57.4%บอกว่ายังไงต้องมาประเทศไทย นี่ พูดง่ายว่าคนจากยุโรปและอเมริกาเหนือเนี่ยจะมาอาเซียน 10 ประเทศเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งอะนะครับมาประเทศไทย นะครับ BBC News Research เนี่ยเขาบอกว่าชาวยุโรป 4 ใน 5 เลยนะครับท่านผู้ชมวางแผนจะมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอีก 6 เดือน สำรวจนักท่องเที่ยวนะคนที่ตั้งใจว่าจะมาเที่ยวแล้วนะคนยุโรปเนี่ย4 ใน 5 คนเลยนะท่านผู้ชม ตั้งใจจะมาแถบนี้ ในอีกไม่เกินครึ่งปี โอ้โห เพราะฉะนั้นเห็นชัดๆ คือดูไทม์ไลน์รู้เลยว่าเขาจะมาตั้งแต่ช่วงเดือนนี้ไปอีก 6 เดือนเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์เขาตั้งใจเลยจะมานะครับบ้านเราเนี่ยภายในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแน่นอน นักท่องเที่ยวชาวยุโรปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อเมริกาเหนือเขาบอกว่าเวลาเขามาเที่ยวแถบ Southeast Asia เนี่ยนะครับมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย เขาจะเน้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและความยั่งยืนเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ไม่ต้องไปปรุงแต่ง นะครับเอาแบบเดิมๆที่มีอยู่มันมีเสน่ห์อยู่แล้ว 91% ครับบอกว่าจะมาเที่ยวการเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและมรดกที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นหมายความว่ามาเที่ยวประเทศไทยเขาอยากจะเห็นวัฒนธรรมไทยการแต่งกายเรื่องอาหารนะครับเรื่องความเป็นอยู่บ้านเรือนต่างๆเรื่องวัดวาอารามที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยคือไปประเทศอื่นก็ไม่เจอแบบนี้นี่ 91% เลยและ 72% นะครับบอกว่าเน้นการท่องเที่ยวแบบรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ไปบุกรุกไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ไปบุกรุกชุมชน การท่องเที่ยวนะกับชุมชนกับสิ่งแวดล้อมต้องควบคู่กันไปนี่แหละฮะท่านผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทย จุดหมายปลายทางยอดนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้